โรงเรียนดรุณาราชบุรีร่วมส่งความสุขเนื่องในโอกาสเทศกาลคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่แด่นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี 14 ธันวาคมเวลา 9 นาฬิกาที่บริเวณหน้าห้องปฏิบัติงานนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ให้การต้อนรับบาทหลวงเสนอดำเนินสะดวก อธิการโรงเรียนดรุณาราชบุรี พร้อมคณะครูและนักเรียนโรงเรียนดรุณาราชบุรี ที่มาร้องเพลงส่งความสุข เนื่องในโอกาสเทศกาลคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ โดยในโอกาสนี้นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้มอบของที่ระลึกให้กับคณะส่งความสุขโรงเรียนดรุณาราชบุรี และได้กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน
เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปกับซุปเปอร์สตาร์เราหน่อยมา